มาพบกันในแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนนะครับ สำหรับเมื่อวาน 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษเด่นตัวรองมานะครับ เจาะ 3 4 4 3 แล้วก็มาเบิ้ลนะครับ อย่างที่แนะนำไป ฮานอยปกติเด่น 5 มานะครับ เจาะไม่มาฮานอย VIP เด่นมานะครับ ก็เมื่อวานสรุปแล้วเด่นมาหมดนะครับ แต่ก็เจาะไปแค่ฮานอยเดียวนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะครับผมตอนนี้ผมปิดรับชั่วคราวนะครับ จนกว่าจะสิ้นเดือนจะส่งข่าวอีกรอบนึงนะครับ รบกวนอย่าโอนเงินมาทุกกรณีนะครับ ตอนนี้ไม่รับเข้านะครับ น้องไม่รับเข้าชั่วคราวนะครับ น้อย1เดือนนะครับ เนาะก็ยังไงเผื่อช่องกลับมาเป็นปกติครับ ก็จะแจ้งข่าวสารติดตาม3ฮานอยมาเรได้ที่ช่องตามปกตินะครับ หุ้นหลักผมจะไปลงในกลุ่มนะครับ โอเคนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ เริ่มจะเบิ้ลนะครับ ซึ่งถ้าเบิ้ลเขาเคยเบิ้ล4รอบติดต่อนะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนชอบเล่นเบิ้ลครับ นะใครชอบเล่นเบิ้ลหน้าเดียวจัดเบิ้ลไปแล้วทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลควรจะติดตองครับใครชอบรูดชอบเจาะฟังแล้วกันครับ รอบนี้เด่นสุดที่ผมจับได้ผมชอบ6ครับไอ้3ผมคิดว่าน่าจะยังอยู่เหมือนกันนะแต่ผมชอบ6มากกว่าครับวิ่งบนรูปร่าง6ครับ36 46 76ครับ47 48 49ครับ มา3เข้าไปครับ3มันน่าจะยังเหลือสักตัวนะเมื่อวาน3มาทั้ง3ตัวนะครับ พอมา3เข้าไปครับลักษณะก็คือลาก3 6 6 3ประมาณนี้เนาะ ก็ถูกใจจัดแล้วกันนะครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ